หมดโควิดแล้ว
อืม
เราก็มาโดน PM 2.5 อีก
ก็เนี่ยค่ะเลือดกำเดาไหลอยู่เนี่ยบินมากรุงเทพเนี่ย
ใช่ไหมมีเลือดกำเดาไหลสูดเข้าไปเยอะๆเป็นมะเร็งปอดอีก แล้วจีนบอกว่าอุ้ยกว่าที่อากาศเขาจะกลับมาสะอาดนะใช้เวลาประมาณ 9-10 ปี
อ่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนหัวรวยรายการที่จะชวนให้คุณคิดรวย
เพราะถ้าคุณไม่รวยคุณจะซวยไปตลอดชีวิต
โอเคนะครับวันนี้เรามาพบกับ EP เรื่องพิเศษที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในทุกวันนี้เลยนะฮะ
แนะนำตัว
พี่เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะเป็นแบบ EP ที่พี่หนุ่มเอาไปออกโหนกระแส
จริงเหรอคะ
ใช่แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนั้นให้น้องเขาแนะนำตัวหน่อยวันนี้เรามีแขกพิเศษ
ค่ะหนิงนะคะเป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ
โอเคนะครับตัวแทนประกันชีวิตโซนภูเก็ตคนนี้ถ้าใครอยู่โซนภูเก็ตอยากให้ไปดูแลก็ติดต่อน้องหนิงเข้ามาได้นะครับแต่โซนกรุงเทพเดี๋ยวผมรับเอง <laughs> โอเคนะครับอย่างที่ผมบอกรายการวันนี้ออกโหนกระแสแน่นอน
ได้เลยค่ะ อืม
ใช่ไหมเป็นเรื่องของอะไรฮะน้องหนิง
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกไวรัสไหมคะโรคร้ายตอนนี้
โรคร้ายเหรอจริงๆเป็นโรคร้ายแต่ไม่ได้มาจากไวรัสฮะ
อื
เป็นเรื่องของอากาศนั่นเองก็คือฝุ่น
ม
PM 2.5 นั่นเอง
อ๋อใช่
ชื่อ EP
คิดว่าหมอกนะตอนแรก
ใช่ตอนเรามานึกว่าหมอก ชื่อ EP จริงๆสำหรับ EP นี้นะครับผมตั้งชื่อให้ว่า PM 2.5 เมื่ออากาศดีมีราคา
อืม อืมมีราคายังไงสิคะ
นั่นสิใช่ไหม น้องหนิงชักสงสัยแล้วมีราคายังไงเอางี้แล้วกัน
ใช่ค่ะ
เวลาที่เราใช้ชีวิตเราต้องมีปัจจัย
ถูกค่ะ
4 มีอะไรบ้างฮะปัจจัย4
อาหารที่พักยาเครื่องนุ่งห่ม
อาหารที่พักยาเครื่องนุ่งห่ม4อย่างเลยเชื่อไหมว่า
อืม
PM 2.5 ทำให้ต้นทุนการใช้ชีวิตของเราทั้ง4อย่างเนี้ยเพิ่มขึ้น
อืม เพิ่มขึ้นยังไงคะพี่
สงสัยแล้วใช่ไหม
ใช่
อันแรกก่อนเรื่องของเครื่องนุ่งห่ม
อ่าฮะ
เวลามี PM 2.5 เราเดินออกจากบ้าน น้องหนิงว่า เราต้องมีเครื่องนุ่งห่มอะไรเพิ่มขึ้น
ก็หน้ากากพิเศษทุกวันนี้ค่ะตั้งแต่โควิดแล้ว
ใช่ไหมนี่เราโดนกันมาตั้งแต่โควิดนะแล้วตอนเนี้ยหมดโควิดแล้ว
อืม
เราก็มาโดน PM 2.5 อีก
ใช่
เมื่อเช้าพี่แอบไปซื้อกล่องหน้ากากมาให้น้องหนิงอ่ะ
อืม
50 ชิ้น
ค่ะ
80 บาทน้องหนิง
อืมก็ตกเฉลี่ยชิ้นหนึ่งนี่ก็เหมือนบาทสองบาทกว่าๆนะอ่าใช่ค่ะ
บาท 60 บาท 60ลองนึกภาพหนิงออกจากบ้านถามจริงออกจากบ้านทุกวันไหม
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยนะอาชีพเรานะ
ใช่
<laughs> ออกจากบ้านทุกวัน365วันนะ
ใช่ค่ะ
ตก1ปีนะ
อือฮึ
เท่าไหร่
ผมก็584 บาทอยู่นะคะ
584 บาทคุณเร็วเนี่ย
ใช่ต่อคนเลยค่ะไม่ได้อ่านเลยค่ะ
ไม่ได้อ่านโพยใช่ไหม 584 บาทต่อคน
ใช่
คนไทยมีกี่คนนะ
65 66ไหมคะประมาณนี้
เอาคิดซะว่า65ล้านคน
อืม
ลองเอา584 บาทคูณ65ล้าน
อืม37,960
โอ้โหเกือบ 38,000 ล้านนะ
ใช่
นี่ปีเดียว
เยอะมากนะถ้าเราไม่เคยคิดจะพูดอย่างนี้
ใช่ไหม
อืม
เราคิดว่า1.60 บาทแต่ละวันจ่ายไปเหอะแต่พอคูณตัวเลขออกมาเป็นไงฮะ
บาทหนึ่งคูณไปก็
30,000 กว่าล้าน 38,000 นะโดยประมาณ
ประเมินค่าไม่ได้อ่ะ
ถูกไหมอ่ะ
ใช่
นอกจากตัวหน้ากากแล้ว
อืม
เวลาหนีอยู่บ้าน ที่อยู่อาศัยเราก็ต้องปรับเปลี่ยน
อ่าพี่กำลังจะพูดถึงว่าใช่เครื่องกรองสำหรับคนที่เพิ่งคลอดลูก
ถูกเอาจริงๆไม่ต้องคนเพิ่งคลอดลูกหรอกทุกบ้านนั่นแหละจริงๆควรมีเครื่องกรองเพราะว่าถ้าเราไม่มีเครื่องกรองอากาศอากาศเสียเข้ามาบ้านฝุ่นพิษเข้ามาบ้าน
อ่า อืม อือฮึ
สูดเข้าไปเป็นไงฮะ
ก็เนี่ยค่ะเลือดกำเดาไหลอยู่เนี่ยบินมากรุงเทพเนี่ย
ใช่ไหมมีเลือดกำเดาไหลสูดเข้าไปเยอะๆเป็นมะเร็งปอดอีก
อืม
น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีไอ้เครื่องกรองอากาศเนี่ยตั้งอยู่
อืม อืม
คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับบ้านแล้วว่าบ้านไหนแบบซื้อได้ถูกซื้อได้แพงแต่ว่าวันนี้พี่เอาตัวเลขแบบน้อยๆมาให้แล้วกัน
ค่ะ อือฮึ
ก็คือเครื่องกรองอากาศสำหรับห้องประมาณ25ตารางเมตร
ค่ะ
เครื่องละประมาณ 2,800
อ่า ราคาน่ารักนะคะ
ถูกไหม ราคาน่ารักแล้วก็แต่ละปีก็เปลี่ยนไส้กรอง1ครั้ง
อืม อ่า
ถูกไหม
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าน้องหนิงอยู่บ้านต้องซื้อเครื่องกรองอากาศก็เป็นต้นทุนแหละ
ใช่
แล้วน้องหนิงรู้ไหมว่าครัวเรือนในประเทศไทยมีทั้งหมดกี่ครัวเรือนพูดง่ายๆมีกี่บ้าน
อืม เมื่อกี้ก็65 ล้านคนเนาะตีสัก21
เฮ้ย
20 21ไหมคะ
แอบอ่านโพยอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ครัวเรือน
<laughs> ถูก21ล้านครัวเรือน
หารสามไปก่อน
21ล้านครัวเรือน
อืม
นะครับก็น้องหนิงลองคูณตัวเลขเล่นๆ
ค่ะ
2,800
ค่ะ
คูณ21ล้าน
อ่า58,800
58,800 แปลว่าวันนี้ถ้ารัฐบาลเราไม่ทำอะไร ปล่อยไหลนะครับประชาชนต้องดูแลตัวเองแต่ละบ้านก็ต้องซื้ออย่างน้อย1เครื่อง
อ่า อืม ค่ะ
เอามาตั้งไว้ เสียเงินรวมกัน 58,800 ล้าน
อืมเป็นยอดที่โคตรสูงเลยค่ะ
เยอะไหม โคตรสูงถูกไหมฮะไม่พอแต่ละปีหนิงไส้กรองต้องเปลี่ยนไหม
อืม เปลี่ยน
เปลี่ยน
อืม
ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นไง
อากาศก็เหมือนเดิมเออ
ก็เหมือนเดิมช่วยไม่ช่วยอะไรเปลี่ยนเอาคิดไม่ต้องเยอะ ปีละครั้ง 1,000 บาท เมื่อกี้มีกี่ครัวเรือนนะฮะ
21 ล้าน
21ล้านครัวเรือนคูณ 1,000 เข้าไปเป็น
อืมเติมศูนย์เข้าไป
21,000 ล้าน
ใช่
แปลว่าอะไรต้องมาซื้อเครื่องกรองเนี่ยลงทุนครั้งเดียวเนี่ย 58,000 ล้าน
ใช่แต่หน้ากากเนี่ย
หน้ากากอีก 38,000 ล้าน ไส้กรองอีกปีละ 21,000 ล้าน
ใช่
แปลว่าจ่ายครั้งเดียว 58,000 ล้านแล้วก็จ่ายแต่ทุกปีทุกปีทุกปีรวมกันเนี่ยอีกประมาณ 58,000 ล้านเท่าๆกันเลยนะ
อืม ถูกค่ะ
เราลองนึกภาพน้องหนิงถ้าวันนี้แบบเราเอาเงินก้อนนี้
อืม
แทนที่จะเอามาซื้อของเหล่านี้นะ
อือฮึ
เอาไปแก้ปัญหาดีกว่า
อ่า
จะเกิดอะไรขึ้น
โหก็ช่วยทำให้คนเราอ่ะเขาเรียกว่านะ ใช้เงินให้เกิดมูลค่าเนาะจะใช้อยู่แล้วอ่ะแต่ให้ก่อเกิดมูลค่าและประหยัดมากที่สุด
แก้ปัญหาระยะยาวใช่ไหมเพราะอนาคตเราก็จะได้อากาศที่ดีกลับคืนมา
อ่าใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
แต่ตัวเลขเหล่านี้นะหนิงรู้ไหมว่าถ้าเราเอาเงินเหล่านี้มาแก้ปัญหาใช้เวลากี่ปี
อืม น่าจะหลายปีอยู่นะคะบอกปีไม่ได้เลยอ่ะ
บอกปีไม่ได้ใช่ไหมพี่มีตัวอย่างดูตัวอย่างประเทศจีนแล้วกัน
ถูก ค่ะ
ประเทศจีนเนี่ย ตอนที่อากาศเสียเยอะๆเขาออก Blue Sky
ค่ะ อืม
เป็นแผนชื่อ Blue Sky นะครับเขามีความตั้งใจจะลดฝุ่น PM 2.5 เนี่ยหรืออากาศเสียเนี่ย
อืม ค่ะ
ลดลง 25%
โอ
เขาทำได้ในระยะเวลา
้
4 ปี
สุดยอด
เจ๋งไหม
ลงไปหนึ่งในสี่ส่วนอ่ะ
4 ปีนะครับ4ปีหายไป1ใน4ลองนึกดูเมื่อกี้
เออ
58,000 ล้าน
ใช่
4 ปีเท่าไหร่
4 ปีเท่าไหร่ก็ตีว่า60 6 4 24
200,000 กว่าล้าน โหนี่ คิดดูประชาชนต้องเสียเงิน 200,000 กว่าล้านอ่ะ
อืม
4 ปีแล้วจีนบอกว่าอุ้ยกว่าที่อากาศเขาจะกลับมาสะอาดนะใช้เวลาประมาณ 9-10 ปี
อ่า
เป็นไง
ก็เขาเรียกว่าเป็นอันที่การันตีเนาะถึงมันจะระยะยาวแต่มันก็ชัดชัวร์
มันก็ดีกว่าที่เราจะมาแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยอันนี้ก็คือเรื่องของต้นทุนนะครับที่เราจะต้องจ่ายไปอันนี้ยังไม่รวมถึงต้นทุนอื่นๆยังมีเรื่องของค่าอาหาร
ที่ ถูก ที่ต้นอ่าใช่ที่ปลายเหตุไป อืม อือฮึ อ่า
เวลาน้องหนิงอยู่บ้านเป็นไง
สั่งแกร็บค่ะเพราะว่าไม่อยากออกไปบางทีโดนฝุ่นนอกนี่เพิ่งมาจากกรุงเทพเพิ่งมาจากภูเก็ต
สั่ง Grab
คันค่ะไม่อยากจะออกนอกคันเลย
ใช่ไหมพอออกปุ๊บก็เอาละคันคายนึกว่าผ่านดงหญ้าคาเหมือนตอนเด็กๆ
เออ ใช่ใช่ เหมือนเล่นหมามุ้ยอะค่ะเหมือนเล่นหมามุ้ยอะ
<laughs> แล้วสั่ง Grab แล้วค่าอาหารมันก็ต้องแพงขึ้นนะฮะเพราะว่าค่าอาหารใน
ใช่ ถูก
Grab เนี้ยก็
แพงมาก
บวกประมาณ 30-50%
ข้าวไข่เจียวก็ตีว่าร้อยแบบ150แล้วอะพี่บวกค่าส่ง
ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะอันนี้ค่าอาหารยังไม่รวมเมื่อกี้เมื่อเช้าฝากพี่ซื้ออะไร
อืม อะไรนะคะ
เมื่อเช้าฝากพี่ซื้ออะไร
ยา
ยา
คัน
หมดไปเท่าไหร่ฮะ
เกือบ500อะค่ะ
เกือบ 500
แค่สามอย่าง
สามอย่างหมดไปเกือบ500
อืม
อันนี้คือยาแก้แพ้แก้คันนะฮะ
อืม
แล้วน้องหนิงลองนึกภาพว่าวันเนี้ย คนภาคเหนือที่เขาโดนฝุ่นควันมากกว่าคนกรุงเทพอะ
อืม
อัตราการเกิดโรคมะเร็งเขาสูงกว่าคนกรุงเทพอีกนะ
อ่าเกี่ยวกับมะเร็งปอดเนาะอืม
ใช่เขาบอกว่าการเกิดมะเร็งปอดเนี่ยคนที่ดม PM 2.5 เนี่ยมีโอกาสเกิดมะเร็งปอดมากกว่าคนที่ไม่ดม PM 2.5 เนี่ย 1-1.4 เท่า
อื มถือว่าสูงนะคะเป็นตัวเลขที่สูงนะคะ
สูง ใช่แล้วลองนึกภาพดูว่าถ้าเราไม่แก้ปัญหานี้ อนาคตอีก5ปี10ปี
อืม
คนเกิดมะเร็งปอดเพิ่มขึ้น
อืม
ใครจ่าย
เราไงคะ
เราในฐานะผู้เสียภาษีถูกไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นทุนในการใช้ชีวิตแล้วก็
อืม
ทำเศรษฐกิจสังคมนะครับให้มันอยู่ใน
อืม
เกณฑ์ที่แบบเรามีชีวิตอยู่ได้
อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่เราบอกไปตลอดนะครับว่า รายการของเราเนี่ยโปรโมทให้คนคิดรวยเพราะอะไรรู้ไหมอย่างช่วงเนี้ย
ใช่
รัฐบาลยังไม่ทำอะไร
อ่าถูก
ถ้าวันนี้เรามีเงินสักหน่อย ชีวิตเป็นยังไงฮะ
ถ้าเรามีเงินสักหน่อยชีวิตเป็นยังไงก็มันต้องดีขึ้นสิคะ
อย่างน้อยก็มีเครื่องกรอง
ถูกมีเครื่องกรองมีเงินซื้อหน้ากากดีๆ
ถูก
ยารักษาโรคก็เลือกยี่ห้อดีๆยานอก
ใช่ใช่แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลย
ก็ตามยถากรรมมาค่ะ
เงินไม่พอก็ตามยถากรรม
อืม ใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราคิดจะรวย
อ่า
รู้จักเก็บเงินออมเงินหาเงิน
อ่า
นะครับชีวิตเราก็จะดีขึ้น
ใช่
นะ
ไม่มีโรครุมเร้าไม่ต้องไปรักษาโรงพยาบาลรัฐ
ใช่ ถูกนะครับวันนี้ผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างเข้าคอนเซปต์เลยแต่ผมอาจจะต้องเปลี่ยนตอนจบนิดนึงนะครับจากวันนี้ถ้าคุณไม่คิดจะรวยอากาศจะพาคุณซวยผ่อนส่งเจอกัน
อืม
EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ